ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบสอง กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็เช่นเคยนะครับ Head to Head ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับผมเลือกมาเป็นนักเตะจากกิจกรรม New Beginning นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เลยนะครับก็เป็น Kai Havertz นั่นเองนะครับหรือว่าบางคนอาจจะออกเสียงว่า Kai Havertz ก็ได้นะครับแต่ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับบางทีก็ภาษาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับสำหรับ Kai Havertz นะครับเป็นนักเตะเชลซีนะครับสัญชาติเยอรมันนะครับได้มาจากกิจกรรม New Beginning นะครับก็จะต้องเคลมมาถึงสุดทางนะครับมาเคลมกุญแจตรงนี้นะครับแล้วก็จะสามารถเลือกได้สองตัวนะครับเป็น Havertz กับคีนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่า จะเลือกคนไหนไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู stat กับค่าความสามารถของตัว Kai Havertz กันนะครับ สำหรับ Kai Havertz นะครับก็บูทที่ใช้นะครับเป็นบูทเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายนะครับแต่เท้าขวาก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเลขสี่เลยนะครับสำหรับ skill move นะครับใช้ได้ถึงสี่ดาวเลยนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้า เอ็ม กว่าเกือบ หก เอ็ม เลยนะครับ speed ต้นก็ถือว่าโอเคนะครับแปดสิบหกนะครับในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ sprint speed เก้าสิบแปดนะครับแปลว่า speed ต้นอาจจะช้าแต่ว่าเวลาออกตัวไปแล้วก็มี sprint speed ที่ดีนะครับ finish จบสกอร์ เก้าสิบหก นะครับแล้วก็ shot power เก้าสิบ นะครับก็ถือว่าจบสกอร์ดียิงแรงดีนะครับแปดสิบเจ็ด นะครับ long shot นะครับแปลว่ายิงไกล แปดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ positioning เก้าสิบ นะครับมาดูเรื่องการส่งผ่านบอลสั้นผ่านบอลไกลกันบ้างนะครับบอลสั้นนะครับ short passing เก้าสิบสี่ นะครับบอลไกลก็ เก้าสิบหก ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านบอลได้ดีวิสัยทัศน์ เก้าสิบ ด้วยนะครับถือว่าแจ๋วมากนะครับในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับที่สำคัญสำคัญเลยก็มี dribbling เก้าสิบหก นะครับแล้วก็เป็น ball control เก้าสิบหก เช่นกันก็เลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีนะครับ agility คล่องตัวดีนะครับ เก้าสิบแปด นะครับ ก็มีมง แปดสิบห้า ด้วยนะครับแล้วก็มีกระโดด jumping แปดสิบสอง นะครับส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ Attack Work Rate ก็อยู่ที่ Medium นะครับ Defense Work Rate ก็ Medium เช่นกันนะครับแปลว่าอยู่กลางๆทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะครับ ก็ดูนะครับมี skill อะไรอีกนะครับก็มี skill Playmaker นะครับแล้วก็มี Outside Foot Shot ด้วยนะครับหนีกับดักล้ำหน้าได้ดีนะครับสำหรับ Kai Havertz นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจัดทีมมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลง head to head กันนะครับไปลองกันใน rank นะครับไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า Kai Havertz จะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเช่นเคยนะครับ ก็จัดทีมมาในระบบ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับสำหรับทีมผมนั่นเองนะครับสำหรับทีมเยือนนะครับมาในชุดของแมนยูเลยนะครับได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับบอลอยู่ที่ปูโยนะครับ ออกมาที่โฟเดนครับไหลต่อมาบ็อกบา ออกมาทางขวานะครับที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนเลียงจี้ขึ้นมาครับถ่ายเข้ามาตรงกลางติดยังไงเอ่ยไปเบล ถ่ายเข้ามาที่บ็อกบาได้ครับพยายามจะล็อกอยู่ยังไงหนึ่งจังหวะหนีได้ไหมปาดออกมาที่เบลจังหวะนี้เรียบเรียบอยครับแต่งเข้าขวาเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหเดบอยยิงคมมากนะครับลูกนี้ น้ำหนักกับทิศทางนี่โอเคเลยนะครับถือว่าเด็ดดวงมากเลยนะครับ จังหวะจับแต่งก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วสับด้วยขวาโอ้โหเข้ามุมดิกเลยนะครับ เทอร์สเตเกนไปไม่ทันเลยนะครับ โดนขึ้นนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาดูเกมมันต่อครับเบล ฮาวเวิร์ดมาที่คิมมิดนะครับ ออกมาทางขวาที่รัชฟอร์ดพยายามจะไปครับยังไงเอ่ยลูกนี้ เสียครับเสียเป็นลูกทุ่มนะครับ เดี๋ยวได้ทุ่มเข้ามาทุ่มออกมาที่อาโนอาโนปาดเข้าในมาที่บ็อกบาครับบ็อกบาไหลมาเชซุสยังไงเอ่ยนวลอยู่ตรงนั้นอเล็กซานโดอาโนออกมาทางขวาวิ่งทันไหมยังทันอยู่ยังเก็บได้นะครับเพอร์นันเดสไปเอามาออกมาที่ฮิมิดเข้ากลางมาครับ ผมกำลังจะได้สวนนะครับจะทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับโดนบุกอย่างเดียวเลยเบลพยายามกระชากหลุดมาได้ไหลมาจังหวะนี้ถึงไหม ติดฟานได เกะกะจริงๆนะครับฟานไดมาที่เดบอยออกซ้ายมาที่มาเน่ปาดมาโฟเดนแทงทะลุช่องมาไม่ถึงติดออโน ปาดออกมาที่ปูโยครับปาดมาถึงไหมโอ้โหส่งเบา เกือบไปไม่ถึงนะจังหวะนี้ครับ น้ำหนักไม่ดีนะครับเสียเป็นลูกทุ่ม บล็อกบาร์ออกมาทางขวาครับติดยังไงเบลคืนกลับหลังมาก่อนบล็อกบาร์ไหลเข้ากลางมาที่โฟเดนโยกหนึ่งจังหวะพยายามจะไหลมาที่เดอะบอยเดอะบอยจะสับอีกแล้วเกือบไปดีนะคิมมิดไปนัวไปได้หาแวดออกมาที่เบล เบลเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับซ้ายมีขวามีนะครับโอ้โหให้มาลูกนี้ไม่ได้ได้ได้เปรียบครับเอ้าแรดฟอร์ดยังฉกกลับมาได้ยังไงเอ่ยลูกนี้ปาดออกมาเล่นชิ่งกับโอเว่นปาดออกมาครับหนีมาก่อน เข้ากลางมาโอเว่นทำชิ่งปาดมาคาแวดยังไงพยายามจะล็อกฟานไดเกะกะจริงๆเลยนะครับ แหมน่าซื้อมาเล่นมากนะครับฟานไดไหลเข้ากลางมายังได้อยู่ฮาแวดฮาแวดเลี้ยงจี้ ช้าไปหน่อยนะครับ ปาดมาโดนส่วนครับเดอะบอยปาดมาลูกนี้สวยเดอะบ็อกบาบ็อกบาเลี้ยงจี้ขึ้นมาแทงทะลุช่องไม่ทันครับปูโยดักได้ ปาดมาที่ออโนเบล หนีมาเน่มา หมดเวลาครึ่งแรกนะครับโดนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ มีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับส่งโดกูลงมาแล้ว ฝั่งทีมเยือนนะครับ ดิโก้โชตาโอเว่นออกมาที่เบลปั๊มกลับมาเน่ยังไงลูกนี้ไปเก็บกลับมาได้ปาดออกมาที่ออโนพยายามจะเลี้ยงจี้มา โดนสกัดออกไปนะครับ ออโนจะได้ทุ่ม ทุ่มเข้ากลางมาที่ฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดเลี้ยงจี้หนีเดอะบอยมาได้ครับกระชากมาแล้ว speed มีโยนเข้าไปหน้าประตูจังหวะนี้โอเว่นยังไงมง ฟานไดอีกแล้วฟานไดมงเคลียร์ออกมาได้โฟเดนปาดเข้ากลางมาจะสวนเดอะบอยเข้ากลางมาที่เจซุสเจซุสเลี้ยงจี้ขึ้นมาขวามีซ้ายมีตักมาลูกนี้ยังไงพ็อกมาเอาบอลลงจังหวะ ส่งไม่ดีครับเสียใจด้วยนะครับ ยังไม่ได้ประตูที่สองยังไม่มาเบลเลี้ยงจี้ขึ้นมา ออกมาที่โชต้าโชต้าพยายามจะคึงอยู่พยายามจะหนีเดอะบอยเดอะบอยนี่ก็เกาะติดไม่ปล่อยเลยนะครับ เสียเป็นลูกทุ่มด้วยไม่ได้นะครับลูกนี้ โดนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องการลูกตีเสมอก่อนนะครับตอนนี้ทุ่มสักทีเถอะพ่อดึงเวลาเออ มาเมนเดสนะครับเข้ากลางมาที่ปูโยปาดออกมาโอ้โหพลิกมาสวยพ็อกบ้าหนีมาได้โดกูอลิซันโดเล่นชิงกันอยู่ ปาดเข้าในมาโฟเดนลูกนี้เลี้ยงจี้ไม่มีใครเลยจังหวะนี้ได้สับแน่เลยสับ ติดปูโยเกือบไปนะครับ ไม่มีใครเข้าบอลเลยจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ ปล่อยให้เขายิงโล่งๆเลยมงเคียวมาได้จังหวะนี้เบลปาดออกมา เข้ามือเทอร์สเตเกนจะหมดเวลาแล้วนะครับยังไงเอ่ยเวียงมาลูกนี้เวียงมาไม่ดีอีกผม เวลาก็บีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เบนเดสทุ่มกลับมาเอาเบลฉกกลับมาได้เอาเอาเล่นเสียกันเองมานี่ยังไงลูกนี้จะโยนโยนมานะ เข้ามือเทอร์สเตเกนต่างคนต่างพลาดครับ เทอร์สเตเกนเหวี่ยงเข้ามากลางสนามอยู่ที่ฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดปาดมารัดฟอร์ดรัดฟอร์ดเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับมีบล็อกบาร์วิ่งตามไปประกบไปหลีออกมาได้หนึ่งคนยังไงพลิกยุบได้ทุ่มหรือเปล่าลูกนี้ เวลาจะหมดแล้วนะครับต้องการประตูตีเสมอมีเปลี่ยนตัวด้วยครับเอาเจซุสส่งแวร์เนอร์ลงมานะครับสำหรับทีมเยือน เออร์นันเดสออกมาที่โอเว่นยังไงลูกนี้ฮาแวตเข้าขวายังไงเอ่ยสับเลยครับโอ้โห คือสุดสวยครับลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ มีเวลาแต่งอยู่จังหวะหนึ่งครับสับด้วยขวายิงลูกไปเข้าไปลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับยิงไกลดีมากครับสำหรับ Kai Havertz นะครับ ตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ยังไงดูเกมมันต่อจะเอาชนะด้วยครับลูกนี้เกมนี้ไม่เอาเสมอ เมื่อกี้นี้ฮาวเวิร์ดยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับสุดๆเลยนะครับ โดกูปาดมาเอาได้สวนจังหวะสุดท้ายยังไงแรชฟอร์ดยังโอ้โหทำไปไม่ดียังไงไม่ได้ด้วยเอาอย่างดีครับ เฮอร์นองเดสปาดคืนมาได้ยังไงปาดมาลูกนี้แรชฟอร์ดหน้าประตูมีโยนไหมโยนขึ้นมาหน้าประตูโชต้ามงยังไงฮาวเวิร์ดพักอกโอ้โหมงเคลียร์มาได้โฟเดนอยู่ที่บล็อกมา หมดเวลาครับเสมอกันไปเลยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้โหจากลูกยิงสุดสวยเลยนะครับของฮาวเวิร์ดนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักเกมหนึ่งนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักหนึ่งเกมนะครับสำหรับค่าความสามารถของ Kai Havertz นั่นเองนะครับก็ผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับสำหรับทีมเยือนก็ไม่รู้เป็นเสื้อทีมอะไรนะครับสีดำๆนะครับมาครับมาดูเกมกันดีฝ่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับบอลอยู่ใกล้กลางสนามครับโชต้า คืนหลังมาครับ ไปมาที่เฮอร์นันเดสเลยครับออกมาทางซ้าย ไปที่แรชฟอร์ดยังไงลูกนี้เจอกับแวนเนอร์ยังไงเอ่ยยึกยักกันอยู่คืนหลังกันมา มาที่ปูโยครับเอาสั้นส่งสั้นไปหรือเปล่ายังไงลูกนี้โดเรน่าปาดเข้ามาแล้วโอเว่นฉกมาแล้วครับลูกนี้ปูโยจะทันไหมยังไงเอ่ยโอ้โหยิงลูกนี้ เบาไปหน่อยครับเข้ามือเทอร์สเตเกน เวียงไกลออกมาครับที่แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับ ยังไงครับเข้ากลางมาที่โอเว่นเล่นชิงกันอยู่กับแรชฟอร์ด เลี้ยงจี้ขึ้นมาครับมีอเล็กซานเดอร์ออโนวิ่งไปประคองปั๊มไว้ลูกนี้ยังเก็บได้เฮอร์นองเดสแทงเข้ามาลูกนี้จังหวะนี้พลิกอยู่จังหวะนึงเกือบไปเอ้าได้เป็นลูกฟรีคิกนะครับลูกนี้ จากฮาวเวตนะครับเมื่อกี้นี้พยายามจะพยายามจะหนีแล้วโดนสกัดเบลเตะขึ้นมาจังหวะนี้ชนเสายังไงกระเด้งออกมาปูโยยังไงสามลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวขอดูภาพช้าสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกนี้เบลครับยิงติดกำแพงหรือว่ายิงชนประตู อ๋อยิงชนกองหลังมงออกมานะครับแล้วเป็นปูโยนะครับซ้ำด้วยขวาเข้าไปนะครับหมดสิทธิ์รับเลยนะครับลูกนี้ขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดู ออกมาทางขวาครับบอลที่อาโน เข้ากลางมา อยู่ที่โฟเดนไหลมาที่แวนเนอร์แวนเนอร์ปาดมาลูกนี้สวยครับซอบอสไลน์ เอาอย่างนี้ฉกไปได้ด้วยโอเว่นยังไงจะได้ยิงไหมโอ้โหดีนะปูโยมาเก็บงานทัน ออโนปาดมาทางนี้ถึงไหมถึงเบลครับเลี้ยงจี้ขึ้นมา ไม่มีใครเข้าเลยนะครับลูกนี้ถ่ายมาเข้ากลางมาที่โชต้าเลี้ยงจี้ขึ้นมาเออยังไงมึงดึงจังหวะหลอกหนึ่งจังหวะออกมาที่โอเว่นโอเว่นจะพยายามจะไปครับติดกองหลังอ้าวได้ลูกฟรีคิกครับเล่นเร็วครับจังหวะนี้คิมิด ออกมาทางขวาครับที่กาเลตเบล เบลคืนให้ออกมาโจต้าลูกนี้สับโอ้โห เกือบไปประตูต้องเซฟเลยนะครับลูกนี้ออกแรงเลยนะครับออโนจะได้เตะมุมลูกนี้เล่นสั้นออกที่โชต้าไหลเข้ากลางมาเบลยังไงสับโอ้โหสองทีมันโกมเหนียวจังวะ สองทีแล้วครับอย่างนี้ไม่เข้าด้วยนะครับ ยังไงยังเล่นสั้นอยู่ออกมาที่โชต้าโอ้โหลูกนี้รู้ทันแล้วครับเลน่าปาดเอาคืนมาเลี้ยงจี้มาโชต้าวิ่งตามไม่ทันด้วยนะครับมีเบลวิ่งประคองมาอีกตัวหนึ่งแต่ก็ยังไม่น่าจะทันครับเลน่าวิ่งกวดเลน่ากันอยู่ครับตอนนี้ปายังไงกิมมิดโอ้จบเลยครับกิมมิดล็อกอยู่เลยครับ สุดยอดเลยครับคิมมิดลูกนี้ปาดมาโชต้ายังไงยังเอาคืนกลับมาได้โชต้าปาโอ้โหให้มาเบาลูกนี้เมนเดสเก็บคืนมาเลยเข้ากลางมาครับที่โฟเดนพยายามจะสวนครับอยู่ที่โอเว่นพยายามจะพลิกติดคิมมิดอีกแล้ว คิมมิดผมโดดเด่นมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เกมรับโดดเด่นมากเลย เอาอยู่ตลอดเลยนะครับสำหรับคิมมิดมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ อยู่ที่โฟเดนออกมา ขวามาแวนเนอร์เอายังไงออนโอพาดเองหลุดมาได้หลุดหลุดมาได้สองแรชฟอร์ดลูกนี้หลุดยาวๆครับหน้าประตูมีสองตัวโยนเข้ามาจังหวะนี้ขึ้นมองอือติมเบอร์มงคืนออกมาโฟเดนจะสวนครับลูกนี้โซบอสไลน์ออกมาโอเว่น ไปนู่นเลยออกไปทางขวานู่นเลยครับที่แวนเนอร์ ปาดเข้ามาลูกนี้โฉบมาสวยโอเว่นเลี้ยงจีมาโยนเข้ามาลูกนี้ปูโยมงเกือบไป อยู่ที่โชต้านะครับออกมาที่โอเว่นจะสวนเหมือนกันครับลูกนี้รัดฟอร์ดปาดมาลูกนี้ยังไงโอเว่น จอจอไหมยังไงเอ่ยเลี้ยงขึ้นมายิงติดประตูโอ้โห ยิงช้าไปหน่อย ไม่ได้ลูกที่สองยังไม่มาเอาดีโก้โชต้าขยันปาดไปเอาคืนมาได้คืนกลับมาฮาแวตโอ้โหจับไม่ถึงเอาสวยแล้วโซบอสไลน์ออกมาที่โอเว่นไงเลี้ยงจี้ขึ้นมาพลิกอยู่ขวามีวิ่งทำทางไปแล้วจะส่งไหมส่งไปทางขวาไหลมาติดโอ้โห เอาคืนกลับมาได้โอ้บุกกันไปบุกมาสวนไปสวนมามันครับจังหวะนี้แรดฟอร์ดโอ้โชต้าพลิกไม่ได้ครับเจอโฟฟาน่า ออกมาเท่ากลางมาเลน่าปาดเข้ามาสวยแวนเนอร์ทิปมาโอ้โหติดปูโยยังไงลูกนี้ยังไงเอ่ยล็อกหนึ่งจังหวะโอ้โห ปากไม่ทันแล้วตอนนี้คิมมิดสวนกันอย่างเดียวครับมาที่ฮาเวตปาดมาลูกนี้รัดฟอร์ดมีวิ่งมานิดนิดหนึ่งตัววิ่งตามไปยังไงเอ่ยเลี้ยงจีโอ้โหลูกนี้ไปชาครับดึงจังหวะเอ้าไหลมาไม่ดีฮาเวตยังไงลูกนี้พลิกมาหนึ่งจังหวะสับที่ขวาติดทิมเบอร์บอลกระเด้งมายังไม่พ้นกินอะไรอยู่ที่เบลโชต้ายังไงยังไงยังไงโชต้าโอ้โห ปาดมาให้คิมมิดยังได้อยู่จะหมดเวลาแล้วรัดฟอร์ดดึงอยู่จังหวะนี้ฮาแวตสับโอ้โหเรียบร้อยเป็นสองประตูต่อศูนย์ แล้วเป็นฮาแวตของเราอีกแล้ว โอ้แล้วออกเลยหรือเปล่า แพทนี้ยังมีอีกครับโอ้โหแพ้แล้วออกอย่างนี้ไม่ไม่โอเคเลยครับแต่เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับก็แปดสิบสามแล้วนะครับ โอ้จากซีซั่นที่แล้วกดออกซีซั่นนี้ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ออกไปแล้วนะครับสัญญาณเป็นรูปขึ้นสีฟ้าๆเขียวๆแบบนี้แล้วนะครับก็ถ้าน้องๆไม่เข้าใจก็คือถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าคู่คู่แข่งต่อสู้เขาน่าจะกดออกจากเกมไปแล้วนะครับ เนี่ยชอบแพ้พอแพ้แล้วกดออกอย่างเงี้ยครับ มาดูเกมกันต่อนะครับก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีแล้วนะครับก็เกมนี้ก็น่าจะจบด้วยสกอร์นี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าสำหรับ Kai Havertz ก็โดดเด่นนะครับ ยิงได้ยิงได้ส่งได้ครับเลี้ยงได้มงมา อ๋อกลายเป็นลูกล้ำหน้าครับลูกนี้ เตะโด่งเข้าไปลูกนี้ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับสำหรับเทอร์สเตเกน หมดเวลานะครับก็จบไปด้วยสกอร์นี้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับก็ key player ของเราก็เป็น Kai Havertz จากเชลซีนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Head to Head คลิปนี้นะครับ Key Player ของเราก็คือ Kai Havertz นั่นเองนะครับก็เป็น ซี เอ เอ็ม จากเชลซีนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบ เลยนะครับก็สำหรับค่าความสามารถของ Havertz นะครับก็จากที่เล่นมาประมาณ สามถึงสี่ เกมเอาความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ถือว่า speed ต้นเนี่ยมันก็คือว่าไม่ได้ช้ามากนะครับ แต่ก็ speed ต้นเนี่ยช้ากว่าตัว sprint speed ก็คือต้องออกตัวช้าหน่อย ถึงจะไป sprint ตอนท้ายได้ได้เร็วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า speed ต้นจี๊ดกว่านี้เนี่ยโอ้โหเด็ดดวงมากเลยนะครับสำหรับ Kai Havertz แต่ว่า speed ต้นก็จะถามว่าช้ามันก็ไม่ได้ช้าอยู่ในระดับที่พอพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าถามใจผมถ้า speed ต้นเร็วนี้เด็ดมากแน่นอนตัวนี้นะครับ และที่สำคัญจุดเด่นของเขาคือลูกยิงไกลนอกกรอบของเขานั่นเองครับ ยิงคมมากนะครับ แล้วก็ยิงดีด้วยนะครับ ลูกหม่งขึ้นมาสอดขึ้นมาหม่งก็มีบ้างนะครับ เป็นบางครั้งบางทีก็ถือว่าเด็ดดวงนะครับสำหรับ Kai Havertz นะครับก็สมราคานะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยว TOTY มาราคาจะลงสักเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ถ้าอยากลองเล่นก็ไป เล่นตัวกิจกรรม New Beginning กันนะครับ ถ้าเก็บแต้มไปไม่ถึงก็ลองเก็บเงินไปซื้อเอาในเอาตลาดได้นะครับ ผมก็เพิ่งจะซื้อในตลาดมาทำคลิปเช่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรม TOTY ที่เรารอกันอยู่นะครับ มาแน่นอนนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ